Good morning Sunday สวัสดีทุกคนเนาะค่ะมื้อนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์กะสิพามาเก็บผักสวนครัวค่ะ ผักสวนครัวกะอยู่รอบบ้านนี่ล่ะค่ะ สิพาเอาไปใส่แกงเปรอะหน่อไม้ผักแรกสิพามาเก็บก็คือดอกผักอีหุ่มค่ะ หรือว่าภาษาอังกฤษเอิ้นว่า Moringa flower นะคะ หรือภาษาไทยเอิ้นว่าดอกมะรุมค่ะ ต่อมาก็สิเป็นใบยะนางเนาะค่ะ ใบยะนางสิเอาไปยองเอาน้ำสีเขียวหรือใบคลอโรฟิลมันไปเฮ็ดเป็นน้ำแกงค่ะ ผักสุดท้ายสิพามาเก็บมื้อนี้ก็คือผักขาเนาะค่ะเนาะ ผักขาใบแก่มันอย่าเอาเด้อค่ะ ให้เอาแต่ยอดอ่อนค่ะ ภาษาอังกฤษผักขาก็คือ climbing wattle นะคะ เคยสอนไปแล้วคลิปที่ก่อนหรือภาษาไทยเอิ่นว่าผักชะอมค่ะ พอได้ผักสวนครัวตามที่ต้องการแล้วก็ไปเตรียมเครื่องกันค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นก็สิขอแนะนำส่วนผสมและก็วิธีการเตรียมก่อนนะคะ สิ่งแรกก็คือ bamboo shoots คือหน่อไม้สดของเฮานะคะ พระเอกในงานนี้ เอามาปอกเปลือกด้านนอกออกนะคะ peeling off คือปอกเปลือก ให้เห็นด้านในสีขาว แล้วก็เอามาจักหรือว่าเอามาฝานให้เป็นแผ่นบางๆ จากนั้นก็เอามาต้มประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เพื่อให้ความขมมันออกจากหน่อไม้ แล้วก็เอาหน่ออ่าน้ำที่ขมน่ะเทถิ่มนะคะ เอาหน่อไม้พักไว้ Ingredient ตัวที่สองนะคะก็คือบักอึภาษาอีสานเอิ้นว่าบักอึค่ะ ภาษาไทยเรียกว่าฟักทอง ส่วน English is called pumpkin นะคะ วิธีการเตรียมค่ะก็คือปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้น ภาษาอังกฤษก็เอิ้นว่า peeling off skin and dicing ค่ะ การ peeling off skin ก็คือการปอกเปลือก แต่ว่า dicing คือการหั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ ค่ะ ถัดไปเป็น ingredient ตัวที่ สาม ค่ะ บวบหอม บวบหอมภาษาอังกฤษเอิ้นว่า fragrant zucchini ค่ะ วิธีการเฮ็ดก็คือเอามาปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นคือกันค่ะ ชิ้นพอดีคำค่ะ อันนี้บ่ต้องเฮ็ดเป็นลูกเต๋าก็ได้ ภาษาอังกฤษก็คือเก่าค่ะ peeling off skin and dicing นะคะ อันนี้ละก็เฮ็ดเตรียมไว้ ค่ะ ส่วน ingredient ตัวที่ สี่ ค่ะ ภาษาอีสานเอิ้นใบใบยะนางค่ะ ภาษาไทยใบยะนาง แต่ว่าภาษาอังกฤษยานาง ออกเสียงคล้ายๆกันค่ะ ใบยะนางเนี่ยเฮาสิเอาน้ำสีเขียวไปแกงใส่หน่อไม้เนาะค่ะ ฉะนั้นเนี่ยวิธีการก็คือเอาใบยะนางใส่อ่างหรือกะละมังน้อยๆแล้วก็เทน้ำลงไป แล้วก็ยองไปเรื่อยๆค่ะ ยองหรือขยี้คือการซักผ้าเนี่ยนะคะคำว่ายองภาษาอังกฤษ uh, English is called crushing นะคะ crushing ยองไปเรื่อยๆ จนน้ำกลายเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็ใบก็สีจางๆจักหน่อยนะคะ เพราะว่าสีน้ำมันออกไปหมดแล้ว Ingredient ตัวที่ห้าค่ะ ก็คือข้าวเบือค่ะ ข้าวเบือคือหยัง ข้าวเบือก็คือข้าวสารเหนียวนะคะ เอามาแช่น้ำประมาณสิบนาทีจนข้าวสารนิ่มค่ะ พอนิ่มแล้วก็เทน้ำออกพักไว้ก่อนค่ะ ตัวที่หกค่ะ ขาดบ่ได้หมากเผ็ดหรือว่า chili ค่ะ Ingredient ชุดสุดท้ายก็จะเป็นพวกผักสวนครัวต่างๆค่ะ ตามที่หาได้ อย่างเช่น Moringa ก็คือดอกอีหุ่ม Lemon basil ค่ะ ผักอีตู dill ชีลาว ผักขาค่ะ หลังจากเตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะก็เอาครกกับสากมาค่ะ เอามาใส่ข้าวเบือลงไป ใส่พริกลงไปค่ะ ก็เอามาโขลกให้เข้ากันค่ะ Pound แปลว่าโขลกนะคะ โขลกไปเรื่อยๆค่ะ โขลกได้ที่แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นเอาน้ำที่ยองใบยะนางไว้มาตั้งไฟ แล้วก็เอาข้าวเบือที่โขลกใส่พริกมาใส่ค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆแล้วค่ะ คนไปเรื่อยๆอย่าให้ติดหม้อค่ะ เดี๋ยวข้าวเบือสิติดหม้อนะคะ ถัดมาค่ะ เดนใส่หน่อไม้ลงที่เราต้มไว้ลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็ตามด้วยการปรุงรสด้วยปลาแดกค่ะ ปลาแดกของคนอีสานสามารถสิเป็นได้ทั้ง ingredient หรือว่าสิเป็น seasoning นะคะ อันนี้ ถัดมาค่ะ ต่อด้วยใส่เกลือจักประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ การที่ใส่ปลาแดกหรือเกลือหลายปานใดนี่แล้วแต่มักค่ะ ผู้ลางคนก็มักเค็ม ผู้ลางคนก็มักจืด แต่ว่าระวังอย่าให้เค็มค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ พอหม้อเดือดแล้วก็ใส่บักอึลงไปค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลย แล้วก็ตั้งไฟต่อไปประมาณห้านาทีค่ะ จนบักอึเริ่มสุกค่ะ บักอึเริ่มสุกแล้วก็ต่อไปก็คือเติมด้วยบวบหอมต่อลงไปเลยค่ะ Fragrant zucchini ค่ะ เติมลงไป ปิดฝา บวบหอมเริ่มสุกหรืออ่อนโตแล้วก็ชิมเบิ่งค่ะ ชิมรสชาติเบิ่งเป็นจั่งใด ขาดเค็มค่ะ Light salt taste นะคะ อ่า ก็ seasoning with fish sauce ก็คือปรุงรสด้วยน้ำปลาจักหน่อยค่ะ เพิ่มความเค็มแล้วก็ขาดบ่ได้ เพิ่มความนัวจักหน่อยด้วยผงผงนัวค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมต ภาษาเคมีนะคะ seasoning powder ขาดบ่ได้อีหลี ก็เป็นกระไสค่ะ ใส่หลายใส่น้อยก็แล้วแต่มัก ผู้ลางคนใส่เป็นจอง อ่า ท้ายสุดค่ะ ตามด้วยผักต่างๆที่ไปเก็บมามื้อเช้านี้เนาะค่ะเนาะ เริ่มต้นด้วยดอกอีหุ่มค่ะ ดอกผักอีหุ่ม อ่า พอให้สุกจักหน่อยอ่าตามด้วยผักขาใบอีตู่แล้วก็ผักซี่ค่ะ หอมรุ่มเลย ปิดฝาสักแป๊บหนึ่งอ่าเปิดฝามาก็เป็นจังซี่ พร้อมเสิร์ฟให้ทุกคนกินแล้วค่ะ เป็นจังไดค่ะ หวังว่าทุกคนสิเฮ็ดได้นะคะ หลังจากเบิ่งคลิปนี้จบแล้ว Thank you for everyone to watching my video. See you next time. Bye.